ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาพบกับแบบฝึกแขนด้านหลังนะครับ โดยใช้เคเบิลเราได้มีคลิปของ Triceps Push Down ไปแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ Single Triceps Push Down หรือการเล่นแขนเดียวนะครับ ซึ่งมันมีประโยชน์ต่างจาก 2 แขนยังไง 1 2 แขนเนี่ยบางทีการดึงโฟกัสของแขน 2 ข้างเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ หรือว่าแขน 2 ข้างเราเนี่ยมีความแข็งแรงไม่เท่ากัน ท่านี้จึงเป็นท่าที่เราสามารถเอามาซ่อม หรือเอามาเก็บกล้ามเนื้อส่วนที่เราขาดหรือไม่พร้อมได้นะครับ มาดูก่อนนะครับว่าฟอร์มของ Triceps Push Down ที่เป็นแบบมือเดียวเนี่ยเป็นทำยังไงบ้าง อย่างแรกนะครับ เราใช้รูปแบบของเคเบิลที่อยู่ด้านบนนะครับ ถ้าใครไม่มีเคเบิลใช้ยางได้ไหมยางก็ใช้ได้ครับ แล้วก็คล้องจากด้านบนและการเซตฟอร์มเหมือนกันนะครับ ดูนะครับ การเล่น Single Tricep Push Down นะครับ การเซตเนี่ยมันจะมีอยู่หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบแขนตรงแบบนี้นะครับ แต่ว่าอันที่เล่นถนัดกว่านั่นก็คือ ตัวเคเบิลเนี่ยอยู่เฉียงด้านข้างนะครับ ลักษณะของต้นแขนเนี่ยชิดกับลำตัวของเราแบบนี้นี่ครับแบบที่ 1 จากนั้นเหยียดมันลงแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นฟอร์มที่ง่ายกว่านะครับ โดยธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยแขนเราอยู่แบบนี้ แล้วมันจะเฉียงจากข้างลำตัวนี่ครับ มันเข้าจากตรงกลางเนี่ยออกมาข้างลำตัวอย่างเงี้ยจะง่ายกว่าการที่เราดึงตรงแบบนี้นะครับ แต่ว่าโฟกัสกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับแล้วเฉียงนะครับ จับแบบนี้ไม่ว่าเราจะใช้เชือกเดี่ยว หรือจับหัวเคเบิลก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นลักษณะของมือเราเนี่ยกด push down กดลงให้แขนมันเหยียดตึงนะครับ มือพยายามล็อกตรงไว้นะครับ ปล่อยสบาย ดึงล็อกตรงนี่นะครับนี่เลย นี่คือ single tricep push down นะครับ ซึ่งหลักๆเลยเนี่ยคือ tricep ด้านหลังตัวนี้ ตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ ใช้งานเยอะมากนะครับสำหรับซ่อม คนที่กล้ามเนื้อไม่เท่ากัน หรือว่าต้องการเสริมแบบชัดๆเลยต้องการโฟกัสแบบลึกๆเลยทีละข้างนะครับ ผมแนะนำท่านี้ใช้ดีมากๆนะครับเราอาจจะมองภาพของยางไม่ออกสำหรับคนที่เล่นที่บ้านนะครับผมเซตยางให้ดูเลยแล้วกัน เมื่อเราใช้ยางนะครับ push down เราจะเล่นยังไงครับขออนุญาตใช้ห่วงบนฝั่งนี้นะครับ ดูนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีเคเบิลเนี่ย คนเล่นที่บ้านทำยังไง เราเลือกน้ำหนักจากความไกลของยางนะครับ จากนั้นเราจับครับล็อกแขนเหมือนกัน จากนั้นดึงเหยียดแบบนี้ได้เหมือนกัน ยางเนี่ยเวลาเล่นนะครับ อาจจะลงมาครั้ง 1 2 เพราะเวลาที่มันยืดตรงเนี่ย มันจะเป็นจุดหนักของยางนะครับ ถ้าเราเล่นแบบปกติเงี้ย มันก็อาจจะได้การฝึกเนี่ยน้อยลง ความเข้มข้นน้อยลงนะครับ ฉะนั้นเหยียด 1 2ค่อยๆขึ้นนี่นะครับ นี่คือลักษณะของ Single Tricep Push Down ลองเก็บท่านี้ไปเล่นดูนะครับ มันอาจจะไม่ใช่ท่าที่ได้เล่นบ่อยนะครับ แต่หลายคนที่ต้องการที่จะเสริมเข้าไปเนี่ยให้มันเต็มมากขึ้นเนี่ยผมแนะนำท่านี้เล่นหลังจากที่เราเล่นแขนด้านหลังที่มันเป็นแบบสองข้างจบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Single Tricep Push Down จบไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ